Ayo University Check.
เรียนบัญชีแม่โจ้แพร่ดียังไงไปดูกัน หนึ่ง. บัญชีเป็นวิชาชีพ สอง. เมื่อเรียนจบจะได้วุฒิปริญญาบัญชีบัณฑิต สาม. เป็นหนึ่งในวิชาเฉพาะในการเปิดเสรีอาเซียน สี่. เป็นอาชีพที่ขาดแคลนไม่ตกงานแน่นอน จบไปสามารถทำงานเป็นผู้ทำบัญชี ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต และอาชีพอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย พูดไปจะหาว่าโม้ ไปฟังจากผู้เรียนกันจ้า
ทำไมถึงเลือกเรียนบัญชีแม่โจ้แพร่คะ
อย่างแรกเลยนะคะ การที่เราเลือกเรียนวิชาบัญชีเนี่ยจะทำให้เราไม่ตกงานนะคะ เพราะว่าสาขาวิชาการบัญชีเนี่ยเป็นวิชาชีพคนที่จบจากสาขาวิชาอื่นจะไม่สามารถมาทำงานเกี่ยวกับบัญชีได้ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่รู้ว่าติดนะคะ ทั้งอาจารย์สาขาแล้วก็รุ่นพี่ที่สาขาค่ะ ให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ
หากเรียนไม่เข้าใจนะคะ ก็จะได้รับการสอนแบบตัวต่อตัวค่ะทำให้เราเข้าใจในวิชานั้นมากขึ้นค่ะ
อาจารย์ดูแลนักศึกษาได้ทั่วถึง อุปกรณ์การสอนครบครัน เรียนบัญชีที่นี่ไม่ต้องเครียด มีวิชาให้ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ด้วยจ้า
สวัสดีครับ พี่ชื่อทรงพลปุญญานันท์ชื่อเล่นชื่อโหน่ง แม่โจ้รุ่นที่ เจ็ดสิบสี่ จบการศึกษาปี สองห้าหก ปัจจุบันก็เป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตอิสระ สาเหตุที่เลือกเรียนบัญชีแม่โจ้แพร่เนี่ยเพราะว่าที่แม่โจ้แพร่ของเราครับมีอาจารย์ที่มีความสามารถ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่นักศึกษาทุกคนอย่างดี ในส่วนของอาชีพการเป็นผู้สอบบัญชีครับการเป็นผู้สอบบัญชีเนี่ยมันเหมือนเป็นใบเบิกทางชนิดหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ ปัจจุบันเนี่ยผู้สอบบัญชีในประเทศไทยนะครับมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ในจำนวนนี้ครับยังไม่นับว่ามีผู้ที่ปฏิบัติงานจริงเนี่ยมีกี่คนซึ่งมันจะน้อยมาก จะเห็นได้ว่าโอกาสการเป็นผู้สอบบัญชีนะครับมันเปิดกว้างมาก สุดท้ายนี้ครับอยากฝากไว้ว่าถ้าคุณเลือกเรียนบัญชีที่แม่โจ้แพร่ครับไม่ผิดหวังแน่นอน สวัสดีครับ
มาเรียนกันเยอะๆนะคะ